สวัสดีค่ะ ชื่อลลดากุลฉัตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อทีน่า อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ได้เข้ามาเอ่อทำคอร์สเพิ่มความสูงกับทางคลินิกเจี้ยนอิ่วเมื่อตอนอายุ สิบแปด ปีค่ะ ก่อนหน้านี้ได้ไปปรึกษากับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเรื่องการผ่าตัดเพิ่มความสูงค่ะ แต่ทีน่าก็กลัวว่าผ่าตัดออกมาแล้วจะเดินได้ไม่เหมือนเดิม พร้อมทั้งค่าใช้จ่ายในการทำคือ หนึ่ง เซนต่อ หนึ่งแสน บาท และระยะเวลาในการทำ หนึ่งถึงสาม ปีค่ะ ทีน่าก็เลยค้นหาข้อมูลและตัดสินใจที่จะมาทำกับคลินิกเจี้ยนอิ่วค่ะ ก่อนหน้านี้ทีน่าสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสอง ค่ะ หลังทำไปแล้ว สอง คอร์ส ทีน่ามีความสูงเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเก้า ทีน่าเพิ่มขึ้นมา สามจุดเจ็ด เซนค่ะ ทีน่าเรียนอยู่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นทีน่ามีระยะเวลาสั้นๆในช่วงซัมเมอร์ที่จะมาทำเท่านั้นค่ะ แล้วทีน่าก็ใช้ระยะเวลาในช่วงซัมเมอร์สั้นๆนี้ก็ยังสามารถสูงได้อยู่ค่ะ และส่วนตอนที่ทีน่ากลับไปอยู่ต่างประเทศ ความสูงก็ไม่ได้ลดลงเลยค่ะ ทีน่าประทับใจกับพี่ๆในคลินิกนี้บ้างค่ะ พี่ๆเขาเป็นกันเองและดูแลและให้คำปรึกษาเรื่องความสูงดีมากค่ะ คลินิกนี้สะอาดและทีน่าก็ภูมิใจกับความสูงที่ได้ขึ้นมาค่ะ